นิกกี้ณฉัตรค่ะพาบุกบ้านในราคา 40 ล้านของนักร้องแล้วก็พิธีกรคนดังนะคะ แน่นอนค่ะว่ามีการเปิดรถหรูให้ดูด้วย บอกเลยว่าแต่ละคันราคาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับเธอคนนี้นะคะ ก็เป็นนักร้องเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศเป็นแม่ค้าออนไลน์คือเป็นแทบจะทุกบทบาทแล้วค่ะ คือมีความสามารถสุดๆเลยก็คือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ หรือว่าเจนนี่รัชนก เธอเองก็มีการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ พยายามอย่างเต็มที่ทุกๆบทบาทนะคะ รวมไปถึงความเป็นแม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เจนนี่เนี่ยต้องบอกว่ามีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคนนั่นก็คือน้องยูจิน หลายๆคนก็เป็น FC ของน้องยูจินใช่ไหมคะ มีการเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์ ไม่เท่านั้นค่ะ ต้องบอกว่าความพยายามของเธอเนี่ยทำให้เธอเองประสบความสำเร็จอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้ค่ะ จนทางด้านของพิธีกรชื่อดังอย่างนิกกี้ณฉัตรนะคะ ก็พาไปเปิดบ้านหรูมูลค่า 40 ล้านของเจนนี่ค่ะ พาไปดูทุกซอกทุกมุมเลย แล้วที่สำคัญนะคะ พาไปดูรถหรูอีกด้วยค่ะ ผ่านทางรายการซุปตาพาตะลุยนะคะ เจนนี่เนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงรถคันแรกยี่ห้อปอร์เช่รุ่นไทคานค่ะ สี Frozen Berry ที่ซื้อให้กับลูกสาวนั่นก็คือน้องยูจินนะคะ บอกว่าจริงๆ รถคันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% เลยไม่มีน้ำมัน แล้วเป็นสีพิเศษ เพราะว่าราคารถอยู่ที่ เหมือนจะสัก 10 ล้านได้ค่ะ มีออปชั่นเสริมเพิ่มอีก 2 ล้าน เธอบอกว่าตั้งใจทำงานให้มันเหนื่อยแบบว่ารู้สึกว่าอยากได้อะอยากได้อะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจเพราะทำงานมาเยอะแล้วทำงานมาเหนื่อยแล้วอยากได้สมบัติอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มีกำลังใจในการหาเงินต่อ แล้วตอนนี้เนี่ย plan เป็นปีเลยนะว่าจะซื้อรถคันนี้ plan มานานมาก แถมบอกคันนี้มันจะออกสีม่วง ซึ่งถ้าซื้อรถเธอบอกว่าจะต้องเตรียมเงินให้พร้อมด้วยไม่ใช่ซื้อรถปุ๊บอ้าวหมดละชีวิตหมดตัวละไม่ใช่นะคะ จริงๆเนี่ยชีวิตอ่ะมันมาถึงจุดนี้มันพอใจมานานแล้ว แต่เราไม่ชอบเป็นหนี้ก็เลยต้องการหาแรงบันดาลใจที่จะทำให้ตัวเองทำงานได้เรื่อยๆ เพื่อจะซื้อคันนี้นั่นเองค่ะ ไม่เท่านั้นนะคะ ก็ยังมีการออกมาเปิดรถคันที่2เนี่ยยี่ห้อ Lamborghini เป็นของสามีอย่างยิวฉัตรมงคลเธอบอกว่าซื้อมาในราคา 100,000 บาทนะคะ ส่วนรถคันที่3เนี่ยเป็นยี่ห้อมินิคูเปอร์สีเขียวค่ะ เป็นของน้องสาวก็คือลิลลี่ คันที่4เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อคาวาซากินินจา650 สีเขียวนะคะ ที่สามีเองเนี่ยขอเบิกเงินไปซื้อในราคา 400,000 คุณผู้ชมคะแล้วคันที่5ค่ะเป็นยี่ห้อ BMW Z4 นะคะเป็นรถคันแรกในชีวิตที่ตัวเธอเองเนี่ยซื้อให้ตัวเองในวันรับปริญญา รวมไปถึงซื้อมอเตอร์เหมือนจะมีอีกคันนึงเป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกของสามีที่สมัยยังเป็นตำรวจอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหรถนี่เยอะมากๆเลยค่ะ สวยรวยเก่งมากความสามารถต้องขอชื่นชมจริงๆค่ะ